น้ำตาไหล แฟนคลับตะลึงเซนยาสวมชุดหุ่นยนต์รอบเปิดตัวภาพยนตร์ ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องงอกเจ็ดชนิด ดื่มทุกวันดีทุกวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily อยู่กับเราสองคนนะฮะเช้าวันจันทร์แบบนี้ เอ็มอูมาแล้ว
ถูกต้องเป็นเช้าวันจันทร์ที่สดชื่นมากๆเลยนะคะเราฝากด้วยแล้วกันหนึ่งเรื่อง
เหรอ เราแน่ใจใช่ไหม
แน่ใจอยู่แล้วต้องทำตัวให้มัน
โอเค
fresh นะคะ ตอนนี้กาแฟต้องเข้าก่อน แต่ว่าก่อนอื่นเลยฝากกด subscribe กันด้วยแล้วกันนะคะ
ครับ
ทาง YouTube Channel ของพวกเรา ตอนนี้เห็นว่าขึ้นหลักหลายพันแล้ว
หลายพัน
นี่หลายพันแล้วนะคะ
เป็นคนจริง ๆ เท่าไหร่
เป็น เฮ้ย คนทั้งหมด
คนทั้งหมด โอเคโอเค
ก็ฝากคุณผู้ชมสแกนด้วยนะคะ
ครับ
ก็จะมีทั้ง uncut เบื้องหลังรายการบันเทิงข่าวบันเทิงต่างๆ ทุกอย่างนะคะก็คือส่วนรวมเลย
ครับ นี่โปรดิวเซอร์ของเราฝากกระซิบมาบอกว่า
จริง
วัดผลสิ้นเดือนมีนาคมขอหลักหมื่นได้ไหม
อ๋อ ได้เอ็มว่าทำได้
มีผลต่อเงินเดือนแล้วก็ตำแหน่งงานที่ทำ
<laughs> ฝากคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะคะสแกนกันเลยตรงนี้นะคะอ่ะไปดูข่าวบันเทิงกันดีกว่า
ครับ
เรื่องราวของคู่แฝดคู่นี้ เดี๋ยวนี้ดาราเขาก็ฮิตแล้วก็นิยมมีลูกแฝดเหมือนกันนะ
ฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ประกาศข่าวดีไปนะคะ คุณแดนแล้วก็แพตตี้มาแล้ว baby หลังจากที่เขาแต่งงานแล้วก็คบหาดูใจกันมายาวนานมาก
อืม
ที่เราเจอเพื่อนสนิทนะคะ อย่างคุณบีมกวีเขาเป็นเรียกว่าโอ้มีแฝดสองคู่
เป็นที่ปรึกษาได้ไหม
เป็นที่ปรึกษาได้ผ่านประสบการณ์จริงมาแล้วนะคะ
เออได้ ครับ
ก็ออกมาประกาศว่าได้ลูกแฝดสำหรับคุณแดนแล้วก็แพตตี้ค่ะ ทีนี้ก็ต้องถามรุ่นพี่ที่เคยเลี้ยงลูกแฝดมาถึงสองคู่ อย่างคุณบีมและคุณออยบอกว่าเป็นยังไงบ้าง ทั้งคู่เล่าว่าอีกฝ่ายเนี่ยมาปรึกษาเรื่องลูกอยู่ตลอดเลยนะคะ ซึ่งตนเองก็รับรู้มาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงในวันที่สำเร็จนี่ ส่วนลูกชายอย่างน้องทีน้องพีตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังโกยพรีเซนเตอร์นะคุณ
อืม
อืมเขาบอกว่า
พุ่งเข้าใส่
จุกๆเลยนะสมกับคำว่าเป็นอภิชาตบุตรจริงๆเพราะว่าชื่อเสียงเนี่ยได้ไปไกลกว่าคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ครับ
ฝั่งแฝดของน้องอันวาแล้วก็อัญญาเนี่ยความฮิตตามติดพี่ๆมาเลยนะคะ แต่พ่อบีมแม่บีมเออขออภัยพ่อบีมกับแม่ออยก็ชี้แจงเรื่องของดราม่าเหมือนกันเพราะหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยรับงานให้ลูกเยอะไปเปล่า
อืม
แบบ
อ๋อเพราะว่าอ่ะ
พรีเซนเตอร์
น้องวัยเท่านี้ให้น้องทำงานหนักไปหรือเปล่าประมาณนั้น
อีเวนต์ ถูกต้องค่ะทั้งคู่ก็ชี้แจงว่าเก็บเงินให้ลูกได้ใช้ในอนาคตเป็นอย่างดี
ฮะ
การรับงานต่างๆเนี่ยก็ดูตามความเหมาะสมนะคะ ให้ผู้จัดการเนี่ยช่วยสกรีนกันอีกรอบนึง รวมถึงเขาก็มีข้อจำกัด
อืม
หนึ่งเลยคือการรับงานเนี่ยต้องไม่ตรงกับเวลาเรียนลูกๆ
ครับ
ก็คือการเรียนเนี่ยต้องมาก่อนนะคะ ด้าน plan คนที่ห้า
อุ้ยจริงเหรอ
ตอนแรกจะมานะ เพราะว่าคุณออยเนี่ยเขาเหลือไข่เพศหญิงอีกหนึ่งฟอง
อ๋อแต่ว่าไม่สามารถมาเป็นแฝดได้แล้วอย่างนี้เหรอ
อืมแต่ทำไปทำมา ไม่ได้เหลือหนึ่งฟองแต่พอทำไปทำมาอายุเยอะขึ้น
อืมโอเค ครับ
บวกกับที่ผ่านมามีลูกแฝดติดกันสองท้อง
ครับ
คุณหมอเขาก็เลยแนะนำว่าไม่ให้มีเพิ่มดีกว่าค่ะ
เออ
ที่ได้มาทั้งหมดก็คือเก็บเพื่ออนาคตของเขาแหละครับ เพราะว่า เออผมกับบอยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เงินเราก็พอที่จะแบบเกษียณได้แล้วก่อนที่เราจะมาเริ่มมีลูกเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเงินที่เหลือนี่ก็คือนี่ก็คือเป็นเป็นมรรคผลของของเด็กๆแหละที่ที่เราจะดูแลเขาต่อไปในอนาคตทั้งทั้งสี่คนเลยครับไม่ใช่แค่สอง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ เราก็รู้ว่าลูกเรา มันก็น่ารักของเราเนาะเราก็เราก็ happy ของเราอยู่แล้วแต่แบบมีคนชมกลับเข้ามาว่าเออเขาเป็นอภิชาตบุตรนะเราก็แบบเอออภิชาตบุตรเราก็ดีใจแหละ แล้วก็พยายามจะเลี้ยงเขาให้มัน
ผมคิดว่า คือได้ไปถามทุกคนแหละทุกคนก็อยากให้ลูกไปไกลกว่าตัวเอง่เขาก็ปรึกษาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช
แต่เราก็ปากแบบ
ปรึกษา
ปรึกษาวิธีทำครับ หมายถึงว่า
วิธีทำ
ปรึกษาหมอยังไงอะไรเงี้ยคุยเรื่องหมอยังไงแดนอ่ะชอบเล่นกับน้องพีมากเลย
เออ เออเอาว่าแดนทรงเขาเล่นกับเด็กเก่งมากเลยนะน้องพีก็คือติดอแดนมากอืมถ้าบอกว่าอแดนมาคือเขาก็จะดีใจเลย
แดน ใช่แดน ใช่ เขายังไม่ได้เฉลยใช่ไหมครับอ่า
<laughs>
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ผมรู้ ผมไม่รู้ผมไม่รู้เดี๋ยวรอรอเขาดีกว่า รอเขาดีกว่า
นี่คือหมายถึงเรื่องเพศของน้องใช่ไหม
นี่ ใช่ก็รอความพร้อมของคุณพ่อคุณแม่นะครับแต่ที่แน่ๆแฝดมาแน่
มาแน่ยินดีอีกครั้งนะคะกับคุณแดนแล้วก็คุณแพตตี้ค่ะ
ใช่ นะ ว่าด้วยเรื่องของการเลี้ยงลูกเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เป็นโจทย์ยากเหมือนกันสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับโดยเฉพาะอย่างบ้านผมเนี่ยมีปัญหากับภรรยาในเรื่องของการเลี้ยงลูกเหมือนกันนะแนวทางบางทีมันไม่เหมือนกันนะครับเหมือนลูกตอนนี้เนี่ยเขาแบบฮิตเรื่องของการเก็บเงินหยอดกระปุก
อืม ว่า ยังไงคุณ อืม อืมอืมอืม
อืม อย่างลูกผมเนี่ยถ้าเจอเหรียญสิบกับแบงค์พันน่ะเขาเก็บเหรียญสิบนะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเหรียญมันมีน้ำหนักและเอาไปหยอดกระปุกได้
แล้วมันมีอะไรในการหยอดเออ
แบงค์มันแค่กระดาษใบเดียว นะครับอ่ะทีนี้พักเรื่องของการสอนลูกในเรื่องของการแบบว่าเก็บเงิน
อืม
มาดูกันที่บ้านนี้พี่โอปอแล้วก็พี่หมอโอ๊คเขาบอกน้ำตาคลอเลยนะฮะปลื้มใจลูกได้รางวัลนะครับน้องอลันเนี่ยเขาชนะรางวัลจากโรงเรียนโดยทั้งคู่ก็เผยเคล็ดลับว่าเลี้ยงลูกทั้งสองคนอย่างอลินอลันให้เกียรติก็คือเลี้ยงแบบให้เกียรติแล้วก็ให้อิสระ
ค่ะ
แต่มีสิ่งที่ห้ามเด็ดขาดก็คือห้ามไปยุ่งกับการพนันหรือว่าสารเสพติดนะครับแล้วก็ไม่ทำร้ายตนเองรวมถึงผู้อื่นด้วยก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกนั่นเอง
อลันเนี่ยเขาจะมีแต่ละช่วงสัปดาห์เขาจะเรียนแต่ละเรื่อง แล้วหัวข้อรอบนี้คืออลันเขาตั้งใจมาก มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมองเขาให้เด็กๆออกมา present เรื่องเกี่ยวกับความคิดระบบความคิดเรื่องสมองอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนเดียวที่ได้รางวัลก็คือคุณครูเขาสังเกตพฤติกรรมแล้วอลันเขาได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบแก้ไขปัญหา
ภูมิใจใน
เขาดีเขาดีใจเขาดีใจมาก
ไอ้ก่อนหน้านี้เขาได้รางวัลเรียนอะไรมาเนี่ยปอไม่เคยลงเลย แต่อันเนี้ยที่ลงเพราะปอรู้สึกว่าลูกเราแก้ปัญหา แม่ แม่
ทำไมล่ะแม่เรา
แม่ยังแก้
พวกเราปัญหาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่ยังแก้ปัญหาไม่ได้เลย สมมติเกิดอะไรในชีวิตปอไปยังมองเพดานแล้วคือโอเคมันเริ่มจากไหนวะ
พี่โอพี่ออกช่วยด้วยพี่ออกพี่ออก
หนึ่งสองสามสี่ในขณะที่ลูกเราแก้ปัญหา สิ่งที่พ่อแม่ทำได้คือเหมือนกับเราอะเลี้ยงเขามาเราอยู่กับเขาตลอดเวลาเนาะเราต้องรู้ว่าเขาเป็นคนอุปนิสัยอย่างไร เราแค่พยายามไม่ให้เขาไปในทางที่ที่ผิด
อืมก็อาจจะต้องดูแลใกล้ชิดเนาะ
ครับ
ยุคสมัยนี้ที่มันมี social media เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยการเลี้ยงลูก
สิ่งเร้ามันเยอะ
สิ่งเรามันเยอะอะไปต่อที่อีกหนึ่งคู่รักคู่นี้ต้องบอกว่าหูเขาน่ารักจริงๆเลยนะคือเป็นวาสนาของทั้งคู่ที่เขามาเจอกัน
ฮะ
ทั้งคุณพีทแล้วก็คุณแก้มบุ๋ม
อา
อืมที่บอกว่าพี่พีทไม่ควรมีไม่ควรมีคนเดียวในโลก
ครับ
นี่ล่าสุดมาอัปเดตกันเรื่องนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีการให้ของแทนใจในวันวาเลนไทน์กันคุณพีทเนี่ยเขาให้กำไลข้อมือเพชรโอ้ระยิบยับระยิบระยับเลยนะคะ
แสบตากันไป
นี่แสบตากันไปเลยฝั่งฝ่ายหญิงเนี่ยค่ะก็ไม่น้อยหน้าเพราะว่าคุณแก้มบุ๋มซื้อนาฬิกาหรูให้คุณพีท
โอ้ เรือนนี้เหรอ
นี่อ่าเรือนข้างๆกับตะปูนี่
เขียวเหนี่ยวซับใช่ไหม
ถูกต้องทีนี้เห็นว่าคุณพีทเขาปลื้มหนักถึงกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวเนี่ยก็คือสร้อยเพชรด้วยนะที่เขาซื้อให้ก็คือคู่กันมาเลย
ครับ อ๋อส่วนกำไลตะปูนั่นก็คือ
อาจจะได้มาก่อนหน้านั้นเอ
ครับผม
อก็คือแบบดูดีทุกอย่างนอกจากนั้นก็มีการที่หนุ่มพีทเขาเปย์เงิน
<chuckles>
สองหมื่น บาทให้กับพี่จ่องก็พี่แคลเลน
ครับ อ๋อ
เออเวลาแบบ YouTube เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีการเปิดให้เปย์ให้แบบเออ take care ดูแลได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแก้มบุ๋มเล่าให้ฟังว่ารู้พร้อมทุกคนนั่นแหละแล้วก็มองเป็นเรื่องขำๆนะคะเพราะว่าเธอยังไม่กล้าดูคลิปพี่จองพี่แคลเลนเลยเหตุผลเพราะว่ากลัวโดนตกเหมือนกัน
ครับ อืม
ทีนี้เธอบอกว่าถ้าเธอตกแล้วโดนตกแล้วเนี่ยเธออาจจะเปย์เยอะกว่าคุณพีทก็ได้มาอัปเดตเรื่องความคืบหน้าของงานวิวาห์กันต่อนะคะตอนนี้เตรียมถ่ายพรีเวดดิ้งค่ะในส่วนอื่นๆก็ให้ organize จัดงานไปนะคะงานจะเกิดขึ้นสองวันคุณผู้ชมวันที่สิบสองพฤษภาคมแล้วก็สิบเก้าพฤษภาคมนี้ค่ะ
พี่พีคะหนูว่าเพชรมันเล็กไปข้อหนึ่งนะคะ หนูว่าต้องเติมเพชรอีกสักข้อหนึ่งเขาบอกว่าเห็นเราใส่บ่อยอะไรเงี้ยเราเห็นเห็นเราใส่ข้อมือเพชรบ่อยมีอยู่เส้นนึงที่เขาซื้อให้ตอนปีแรกๆอะไรเงี้ยเขาเขาเลยบอกว่าเขาซื้อเขาก็เลยอยากซื้ออันนี้ให้เพิ่มอะไรเงี้ยนานๆชะนีสาวจะซื้อสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยปกติเราก็จะแมนๆหน่อยใช่ไหมแล้วอันนี้ก็เราให้แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้จริงเพราะเราเห็นเขาแบบพอให้นาฬิกาเขาเรือนแรกแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันมีความหมายเวลาที่เขาหยิบกูนาฬิกามามีเป็นสิบเรือนแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เรือนที่แบบแพงที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นเรือนที่เขารู้สึกว่ามีความหมายเราก็เลยรู้สึกว่าฉันก็อยากเป็นคนสำคัญในชีวิตเขาเกินความคาดหวังว่าแบบเราจะให้เขาอะไรแบบนั้นมากกว่าเขาไม่บอก เขาทำตัวเนียนนะเขาแค่บอกว่าตอนแรกอะน้องเขาโดนตกก่อนแล้วหลังจากนั้นเขาก็ดูแต่ตอนนี้เราคือคนที่ยังไม่ดูเพราะเรารู้ว่าถ้าเราดูอ่ะ พีก็พีเถอะ ถ้าบุ๋มชอบบุ๋มก็เป็นหนักไงนึกออกไหมแต่ก็แบบ ยังไม่อดทนก่อน
เดี๋ยวรอดูว่าคุณแก้มบุ๋มจะอดทนได้นานเท่าไหน
<laughs> ชอบนะครับนี้ถ้าบุ๋มชอบบุ๋มเปหนักไงเออมันดูแบบสปอร์ตดีนะอ่ะมากันที่อีกหนึ่งครอบครัวสุขสันต์นะฮะสำหรับคู่เลิฟยูทูบเบอร์ขวัญใจโซเชียลคุณกายรัชนนท์แล้วก็คุณฮารุสุประกอบนั่นเองนะครับล่าสุดพาลูกๆสามยอดกุมารน้องคิรินไนร่าแล้วก็เอเดนออกงานพร้อมกับหวานออกสื่อด้วยนะโอ้โหน้องแต่จริงๆบ้านนี้เขาบันเทิงนะแล้วก็ถือว่าแบบเออมีคลิป
เออ เท่นะอืม
YouTube ออกมาให้แฟนๆได้ติดตามเรื่อยๆจริงๆนะครับเขาบอกหวานในทุกวันนะไม่ใช่แค่วันวาเลนไทน์สิบห้าปีที่อยู่ด้วยกันมาแล้วก็บอกว่านี่ถือเป็นการลบคำสบประมาทเหมือนกันเพราะว่าในอดีตเนี่ยมีหลายคนเคยคิดว่าคู่นี้เนี่ยไปไม่รอดหรอกคบกันแป๊บๆเดี๋ยวก็เลิก
อืมอืมอืม
นะครับก็ยืนยันว่าทั้งคู่เนี่ยเขาเห็นภาพการมีครอบครัวด้วยกันตั้งแต่วันนั้นเลยนะฮะส่วนตัวก็ถือว่าไม่เด็กเกินไปคุณฮารุก็ยิ้มแก้มแตกเหมือนกันชมสามีบอกว่าเป็นคนน่ารักเสมอต้นเสมอปลาย
ฮารุว่ารู้สึกว่าไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขาอยู่แล้ว แล้วเราก็อยู่อย่างนี้กันมาแบบที่ฮารุรู้สึกว่าทำไมเราต้องคาดหวังแค่เฉพาะในวันวาเลนไทน์เนาะเออก็วันอื่นๆ เดี๋ยวเขาก็หานู่นหานี่มา หรือถ้าจะไม่มีก็ไม่เป็นไรฮารุคิดว่าเขาเขาเขาเสมอต้นเสมอปลายแบบเนี้ยแล้วฮารุว่ามัน happy อยู่กันแบบนี้ดีกว่า มันสิบห้าปีอะเนี่ยฮารุเชื่อแล้วว่ามันเวลาเราเราแบบไม่ได้นั่งนับรอคอยอะไรที่มันแบบเมื่อไหร่มันจะจบเมื่อไหร่มันจะอะไรอย่างเงี้ย เวลามันจะผ่านไปเร็วแบบที่เราไม่ได้คิดอะ
อย่างวันวาเลนไทน์มันคือแบบวันแห่งความรักอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่สำหรับกายแล้วก็คือแบบ มันมันมันสิบห้าปีที่อยู่กันมามันก็คือรักเขาทุกวันอ่ะมันก็เลยไม่รู้ว่าไอ้วันแห่งความรักมันสำคัญกว่าขนาดไหนอย่างเงี้ย
โอ
นี่นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเรื่องโหซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก
้ คุณผู้ชม คนที่เขาก้มอยู่เนี่ย
ครับ
คุณเดวิดเบคแฮม
ตำนานหมายเลขเจ็ดนี่
โอ
ผูกเชือกรองเท้าให้กับน้องเอเดนเขาบอกว่าโหปลื้มปิ่มแล้วก็ตื่นเต้นมากจริงๆนะฮะอ่ะมีเสียงสัมภาษณ์ไหมประเด็นนี้ไปฟังกัน
้ เนาะ
คือตอนเนี้ยรองเท้าไอเดนคู่นั้นอะไอเดนไม่ได้ใช้แล้ว ซื้อคู่ใหม่เลย
เออ
เอาเอาไว้ตรงตู้รองเท้าครับ
เออแล้วทำไมไม่ใช้อ่ะครับ
มามีก็ไม่ใช้หรอกครับ ตีราคาได้เป็นล้านหรอก
เออ
eBay eBay เปิดดูซิมีคู่นั้นอยู่ไหม
น้องอยู่เป็นมากอะน่ารักมากอะ
<laughs> เออเอ็นดูนะฮะก็ถือว่าเป็นเกียรติเป็นศรีนะจริงๆ
จริง
ซุปตาดาวเตะเบอร์เจ็ดของโลกก้มผูกเชือกรองเท้าให้น้อง
อืมก็ถือว่าเป็นความประทับใจเนาะที่มีให้กับแฟนๆรวมถึงน้องด้วยเพราะว่าแน่นอนว่าน้องเขาโตโตมาไม่ทันหรอกเดวิดเบคแฮมอะ
ครับ อ๋อหมายถึงว่าแบบเออเกิดอาจจะไม่ทันไม่ไม่ได้รู้ว่าแบบความเฟี้ยวของ
ใช่เขาดังขนาดไหน
คุณเบคแฮมขนาดไหน
ค่ะก็เป็นภาพน่ารักน่ารักนะคะอ่ะไปต่อที่อีกหนึ่งคนคุณผู้ชมเชื่อว่าคนนี้หลายๆคนก็คิดถึงฝีมือการแสดงรวมถึงเพลงของพี่แก้มเนาะเป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าร้องเพลงทีไร
ครับ อืม
ต้องอ้าปากค้างค่ะ
ไม่งั้นก็ขนลุกกันสู้
จริง เพราะว่าแฟนๆเขาก็เชียร์ให้คุณแก้มเนี่ยอยากเห็นเขาเล่นละครเวทีฟ้าจรดทรายนี่คุณแก้มเขาบอกว่าขอบคุณมากเลยนะที่นึกถึงเป็นเกียรติมากๆค่ะ
อ๋อ
ดีใจที่ทุกคนจดจำเราในฐานะนักแสดงละครเวทีได้ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นก็คือคุณคุณแก้มก็เพิ่งมีหลานเนี่ยน้องอันดาลูกสาวของคุณเกดนะคะ ก็มีการบินไปหาถึงประเทศอังกฤษเลย คุณแก้มเล่าอย่างนี้บอกว่าโหโดนหลานตกแล้วก็เปย์หลานหนักมากมรดกทั้งหมดอะต้องยกให้เขาวิดีโอคอลกันทุกวันพอถามแบบนี้ก็ต้องมาถามความรักตัวเองบ้างเนาะว่ารักหลานแล้วจะมีลูกไหมหรือยังไง คุณแก้มเขาบอกว่ามันอยู่ที่ว่าเจอแล้วคลิกไหม ถ้าเจอแฟนอยากเจอคนที่คุยจริงจังไปเลย แต่ก็เคยพูดเอาไว้ว่าถ้าไม่มีแฟนตอนอายุหกสิบเนี่ยคุณแก้มบอกว่าจะไปสร้างบ้านอยู่กับเพื่อน
ครับผม <laughs>
ถึงเวลาเกษียณของเราแล้วเราก็คงอยากจะไปอยู่กับหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้เขายังเด็กอะเนาะเขาก็คงไม่รู้ว่าป้าเป็นยังไง auntie auntie เป็นยังไงเขาก็ยังอยากให้เราอยู่ด้วยแหละเรา ก็มรดกก็ต้องเป็นของหลาน ทุกอย่างไม่ว่าต้องการอะไร พร้อมให้
วิดีโอคอลทุกวันไหม
ทุกวัน
แล้วเขาสื่อสารยังไงอ่ะ
ประจำ เขาคุยรู้เรื่องนะ เรารักเด็กมากคือเราเป็นคนที่ชอบตั้งแต่เด็กแล้วคุณแม่เป็นคุณแม่อยู่ห้องคลอดมาตลอด เราจะเห็นเด็กมาตลอด เราพร้อมที่จะแบบว่าอบอามารี ไม่ได้กลัวค่ะ ได้ไหมคะ
อ่ะแล้วถ้าระหว่างระหว่างสายฝอกับเกาหลีเอาอะไร
ไม่เคยมีสายไหนจ้ะ คือไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้ไปบอกว่าต้องเป็นสายนี้เท่านั้น สุดท้ายแล้วคนที่มันใช่ มันต้องเป็นคนที่เราไม่ต้องบอกว่าเขาเป็นชาติไหนอะไรยังไง มันอยู่ที่ว่าว่าเราเจอเขาแล้วมันคลิกไหมมากกว่า
จริงไม่ได้อยู่ที่เชื้อชาติอายุอะไรเลยอยู่ที่ความคลิก
ครับ เออ
เข้าใจพี่แก้ม
เข้าใจนะ แต่ก็อยากเจอคนคนแบบนี้เหมือนกัน คนที่เป็นเพื่อนเราแล้วก็บอกว่ามรดกที่เยอะขนาดนี้เป็นของหนูนะ
อ๋อเป็นแบบน้าเอมให้ไอรีทั้งหมดเลย
เออ แต่เป็นพี่นี่พี่ยื่นกระดาษเลยสัญญาต้องมาพูดปากเปล่าไม่รับนะฮะอ่ะไปดูบรรยากาศคอนเสิร์ตดีกว่านะฮะสำหรับ Slot Machine เจ็ด ปีที่ผ่านมาเป็นเยี่ยงไรจัดเต็มแน่นอนนะฮะ
ว้าว
ยานแม่มารับนะครับสำหรับ Exit to Enter Tour สองพันยี่สิบสี่ Live in Bangkok นั่นเองนะครับ อั้นมา เจ็ด ปี คอนเสิร์ตใหญ่ Slot Machine ศิลปินไทยวงแรกนะครับ ที่ได้ระเบิดความมันที่ ยู โอ บี Live ศูนย์การค้า M Sphere นะครับ เปิดเสียงให้ได้ฟังนิดนึงได้ไหม ไม่น่าได้เนอะ
เอาเบาๆเนี่ยคลอคลอก็พอคุณ
<laughs> เสียดายจริงๆ เอ่อเอาแบบเปิดคอคลอแล้วเสียงผมแบบพักทับไป
เออ
เพราะไม่งั้นเนี่ยลิขสิทธิ์เข้านะครับ <laughs> ก็คือเรียกว่างานนี้คุ้มค่าบัตรจริงๆนะหลายๆคนที่ไปก็แบบโอ้โหชูมือ
ประทับใจเนาะแล้วก็ อุ้ย
นี่เป็นไงโดดโดด
เท่จังเลยอะ
คือพี่เฟิร์สนี่ผมไม่แน่ใจว่าทำลำโพง M Sphere มีปัญหาวะนะ
เสียงเขาสูงนะแรม
แหลมสูงปี๊ดเลยนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นตำนานจริงวงนี้
จริงอีกหนึ่งตำนานคุณผู้ชมที่สุดประทับใจมากๆเลยคอนเสิร์ตแดนซ์ในตำนานนี่มาดูฝั่งของศิลปินตัวท็อป
ครับ
อาร์ เอส บ้าง
อันนี้ต้องเอาเสียงลง
<laughs> นี่นี่นี่คอนเสิร์ตอันนี้
ครับ
อาร์ เอส Meeting Concert Dance Marathon ทู ยกกำลังเต้น
โอ้
จัดที่ Impact Arena เมืองทองธานี แล้วก็คือแบบ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วมันเพลงไว้ที่เราเติบโตมากับเขาอ่ะ คุณผู้ชม
เฮ้ยอันนี้เมื่อกี้แรปเตอร์ใช่ไหม
ยุคเก้าสิบ ใช่ คุณหน้าคุณตานะคะแรปเตอร์ไม่เอานะเกรงใจ
เออนี่โอ้โห
ไม่ได้เราเกรงใจ <laughs> น้องแค่นี้พอ
พี่หลุย
แล้วต่อต่อด้วยคุณลิฟออย
ครับ
ก็มานะคะ นี่ใช่ไหมคุณลิฟออยเออคุณทัศน์ คุณเต๋าเจมส์โดม วอย บอยสเกลบาซูอนันต์อันวา วิตามินเอเกอรี่เบอรี่ แล้วก็มี special guest ด้วยนะคะ คุณอาร์มสิริโรธรวมถึงรับฟี่แนนซี่ที่เขาบอกว่าจะขึ้นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ที่เราเคยอ่านเขารวมถึง Hidden Guest สุดแซ่บ
ใช่
นี่ก็จะเป็นเกอรี่เบอรี่โอ้โหแล้วคือแบบแฟนๆลองตามได้ทุกเพลงอ่ะเพราะเขาก็เลือกเพลงฮิตเพลงแดนซ์สุดมันมาฝากกัน
ครับ
นี่นี่
จัดเต็มจัดเต็ม
นี่คือพี่กระแตใช่ไหมเป็น
ครับ
Hidden Guest โอ้ สุดปังปรบมือเลย
แต่ อาร์ เอส นี่ช่วงหลังนี่คอนเสิร์ตเขาเยอะเหมือนกันนะ
จริง เพราะว่าคนเขาย้อน
เออตั้งแต่แบบอาร์ เอส Grammy เนี่ยเขามาเจอกันหลังจากนั้นก็มีมาเรื่อยๆเลยนะฮะ
ใช่ คนนึกถึงอดีตกันเยอะ
ใช่นะครับอ่ะช่วงนี้เราพักกันก่อนนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวติดตามข่าวของอัชเชอร์หลังจากไปขึ้น
อืม โอ
Halftime Show Super Bowl ประกาศวิวาห์สายฟ้า
้